สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มาสู่กับน่าจะเป็นอีเวนต์มาเข้ามาใหม่น่าจะเป็นอีเวนต์ประจำเดือนนะครับผมซึ่งอีเวนต์ประจำเดือนในวันนี้ก็จะเป็นน้องฮันเชรยองนะครับผมหรือว่าน้องไวโอเลตของเราก็แน่นอนนะ แหมยังคาดไม่คิดเลยคือผมคิดแล้วว่ามันต้องมาจริงๆนะครับผมก็คือน้องฮันเชรยองนะจ๊ะก็เอาตามตรงนะคือผมอะได้น้องมาแล้วก็จริงแต่มันไม่ใช่แบบเป็นแบบ dark แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอ่านความสามารถพิเศษของฮันเชรยองก่อนนะครับผมความสามารถแรกนะครับผมก็คือเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันโอกาส 40% สร้างพื้นที่ปฏิบัติการในพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม แล้วก็พื้นที่ปฏิบัติการณที่นี้ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คโอกาส 40% สร้างปฏิบัติการเพิ่มแล้วผมฟังนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คคือสร้างแลนด์มาร์คเสร็จปุ๊บพื้นที่ปฏิบัติการจะทำงานทันทีใน turn ของฉันถ้าตกพื้นที่ภารกิจของตัวเองจะได้รับยกเว้นค่าผ่านทางทันทีพื้นที่ปฏิบัติการจะไม่ถูกสร้างในตำแหน่งตัวละครของฉันอยู่ผู้เล่นจะได้รับสูงสุด 5 อันเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ปฏิบัติการของฉันหรือเกิดความเปลี่ยนแปลงของเจ้า หรือเกิดความเปลี่ยนแปลงของความเป็นเจ้าของพื้นที่ปฏิบัติการเหล่านั้นจะหายไปทันทีนะครับผมแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งคือเมื่อตกพื้นที่ปฏิบัติการใช้ระเบิดควันณที่นี้ก็คือ จะสามารถอยู่ได้3 turn ไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทางหรือพื้นที่ที่ติดตั้งระเบิดควันถือว่าพื้นที่นั้น เป็นพื้นที่ victory ก็คือมันจะ ขอโทษทีมันจะว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะผมจะแลกฮันเชรยองแบบปกติมาเลยผมจะไม่แลกเป็น Dark ฮันเชรยองเพราะว่าเผื่อทุกคนอาจจะไม่รู้ตัวกันเลยนะครับผมแล้วก็จะมีความสามารถอีกอย่างนึงคือเมื่อเปลี่ยนความเป็นเจ้าของพื้นที่ตั้งระเบิดควันระเบิดควันเหล่านั้นจะหายไปทันทีแม้ว่า turn มันจะเหลือคงอยู่ก็ตามแล้วระเบิดควันถูกติดตั้งในพื้นที่ใด debuff เช่นดับไฟและพายุทราย debuff พื้นที่เดิมจะหายไปทันที ส่วนรับ item เฉพาะตัวจะมี item เฉพาะตัวอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับผมก็คือ 1 เมื่อทอยลูกเต๋าโอกาส 85% เลือกทอยหน้าหรือหลังในพื้น ไอเนี้ยคือเหี้ยมากนะครับผมทอยลูกเต๋าผ่านโอกาส 85% ทอยหน้าหรือหลังเมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามจะเตะทันทีมีผลเมื่อมี double เมื่อ double จะมีผลอยู่แค่2 turn เท่านั้น 2 ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ตัวเองโอกาส 75% ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวรับก็คือแบบว่าเรา ตกพื้นที่ปฏิบัติการใช่ป่ะเสร็จปุ๊บกูขังแม่งเลยแล้วก็รับค่าก่อสร้าง 70% จำกัดได้แค่1ครั้งเท่านั้นอ๋อนี่คือมีโอกาสจำกัดแค่1ครั้ง แล้วก็ครั้งที่3คือเมื่อใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองโอกาส 80% ย้ายภายในแถวแล้วโอกาสทอยต่อ1ครั้งจำกัดแค่1ครั้งก็จะหมายความว่า ต้องไปตกพื้นที่ปฏิบัติการคือตัวนี้มันเป็นตัวที่ถือว่าเล่นยากพอสมควรเลยนะครับผมแต่เมื่อเราใช้รองเท้ากับดัก มันจะเล่นง่ายทันทีอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายกันทีหลังเดี๋ยวเราจะมาอยู่ในส่วนของ วิธีการหาก่อนนะครับวิธีการหาในขั้นแรกเดี๋ยวผมขอแลกฮันเชยอง <laughs> ถามว่าทำไมผมถึงแลกเพราะว่ามันยังไงอ่ะคืออย่างน้อยอ่ะเราก็ได้แล้วนะคือผมสุ่มไป1,200ผมว่าได้แล้วแต่ว่าผมจะสุ่มหาอีกทีนึงเป็นดาร์คฮันเชยองแต่ว่าผมก็คงจะไม่เอาเพราะว่า มันยังมีความสามารถหนึ่งก็คือแบบว่า ผมจะอ่านความสามารถที่2ให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันในเวลาเข้าเกมทีนึงเนาะก็อาจจะพลาดนิดหน่อยแต่ว่าผมพูดตรงๆว่ามันอาจจะนิดนึงนะครับผม เอาละมาแล้วก่อนอื่นนะครับผมคือสะสมปืนนะครับผมปืน1 2 3 4อย่างละ2ใบเพื่อแลกเป็นปืนทองส่วนปืนเงิน1 2 3แล้วก็ปืนทองอย่างถ้าเป็นฮันชายอนปกติจะแลกแค่1ใบแต่ถ้าเป็น Dark ฮันชายองจะแลก3ใบด้วยกันแม่งแลกไม่ใช่เลยนะครับผมโอเคส่วนพื้นที่การเล่นก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็รู้สึกว่าน่าจะได้นะครับผมแล้วก็จะมีอีเวนต์มาใหม่นะครับผมซึ่งอีเวนต์นี้ผมแนะนำว่าให้มาทำนะครับผมเพราะแจกเพชรเยอะพอสมควรเลยล่ะนะครับผมโอเคมาต่อไปเราจะมารีวิวฮันชยองบวกกับรองเท้ากับดัก spy กับดักสปริงนะผมพูดว่า ผมเคยไปดูของคลิปมาแล้วผมว่ามันน่าจะ work นะครับผมว่าดูแล้วน่าจะ work นะครับผมโอเคเดี๋ยวเอาเป็น ดาวโอลินเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเอาตัวละครที่ผมไม่ค่อยได้เล่นอะ <laughs> ดาวโอลินแล้วกันเนาะก็ดาวโอลินเล่นอยู่นะแต่ว่ามันจะเล่นยากนะครับผมชนิด victory ลูกเต๋าพิกเซลใช้แปลนนี่ นี่ขอแนะนำเลยใช้แปลนพวกเนี้ย <laughs> ผมพูดได้เลยว่าเยี่ยมมากนะครับผมโอเคเสร็จปุ๊บแล้วก็เราจะทำการอัปเกรดการกันผมจะอัพเป็นแค่29กันก่อนเลย เราจะไปที่ระดับคลาส A ปืนโคตรอย่างเยอะเลย <laughs> กางเกงหนูเอ้ยโคตรอย่างเยอะอ่ะเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวกางเกงเดี๋ยวไม่ S บวก S บวกก่อน เดี๋ยวตอนนี้คือการ์ดเยอะอย่างเยอะผมอัพไปเรือบังก่อนก็ใช้เว้ยอัพไป เสร็จปุ๊บรู้สึกผมจะดูก่อนยูกะคิเรน TPO อีเหี้ยตัวแสบมึงมาบ่อยมาก จิงจอกสาวแล้วก็ไอดอลซันนี่เอ้ย30แล้วไม่เอาขอ29 702,000 Excellent สวยโอเคมาเดี๋ยวส่วนอัญมณีของฮันชรยองที่ผมดู ผมว่าผมจะใส่เป็นแบบเขาเรียกว่า ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนนะฮันชรยองอ่ะอัญมณีที่ผมจะจากจะติดตั้งจริงๆนะ มันจะมีแค่แบบว่ายกเว้นค่าผ่านทางอะไรประมาณนี้เนาะแต่ในเมื่อเราได้เป็นตัวแบบโหดแบบโหดอยู่นิดนึงก็ใส่เป็นต่อไปแล้วกันโอเคเสร็จเลย บอกเลยว่าอัญมณีผมมีบานเว้นแต่จะไม่ได้ใช้จริงนะครับผมโอเค ได้ยังอ่ะ ผมต่อบวก6โหโคตรนานต่อไปอัญมณีพิเศษอย่างบานเลย ใส่เป็นค่าก่อสร้างถูกโบนัส RP ส่วนค่าก่อสร้างส่วนค่าซื้อต่อ ค่าก่อสร้างถูกผมอยากจะใส่เป็น control เต่าไงแล้วก็เดี๋ยวใส่โทรโข่งไปก็น่าจะได้แล้ว โอเค เรียบร้อยมั้ง เดี๋ยวผมจะใส่โทรโขงอีกทีหนึ่ง ต่อไปโทรโขงครับ อีกเปอร์เซ็นต์ แต่แม่งออกดีชิบหายโทรโขงตัวดีเลยเนี่ย ถามว่าทำไมผมพูดอย่างนี้ ก็มันมีแบบว่าออกมาแล้ว ขนาดไอรีนอ่ะ ที่ผมเล่นไอรีนใส่โทรโขงมันออกดีเวอร์เลยนะครับผม โอเค มา เดี๋ยวเราจะเล่นประมาณตา2ตานะครับผมว่าฮันชยองจะลักษณะเป็นยังไง ลูกเต๋าขออนุญาตเปลี่ยนนะครับผม ผมจะขอเป็นลูกเต๋าน้ำสีฟ้านะครับผม โอเค มา ส่วน skill ที่2ที่ผมยังไม่ได้ทำการอ่านนะครับผม ก็คือความสามารถพิเศษนี้ครับผม เมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนที่ เลื่อน <laughs> เดี๋ยว <coughs> เอาใหม่นะครับผม เมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนที่ย้ายทันทีโอกาส 40% ขโมยความแม่นยำของการคุมเต๋า ก็หมายความว่าคือลด stack ของการคุมเต๋านะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม แล้วก็จะมีอีกความสามารถหนึ่งคือเมื่อตกพื้นที่ตัวเอง จะได้รับการ์ด เหมือนจะแบบได้รับการ์ดที่แบบว่า ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็แลกเปลี่ยนเมืองนะครับผม ก็จะเป็นสาย victory ที่ถือว่าน่ากลัวพอใช้ได้อยู่เหมือนกันเลยนะครับผม โอเกมจะเป็นยังไง ก็ไปรับชมกันได้เลยผมตาแรกเปิดมา โอ้โห กูเจอหนูเอ้ยเลยเหรอวะ กูเจอหนูเอ้ยเลยเหรอวะ โอ้โห หนูเอ้ย เดี๋ยว โอ้โห หนูเอ้ยเลยเหรอ เดี๋ยวเอา ง่ายๆนะ ถ้าเจอหนูเอ้ยนี่คือน่าจะยากหน่อย โอเคมา เดี๋ยวนะ มาตรงนี้ก่อน สตูดิโอถ่ายภาพครับ เสร็จปุ๊บ สร้าง 2 ครับ โอเค เฮ้ย แต่ชอบเอฟเฟกต์มากเลย เอาจริงๆ ในใจโคตรชอบเลย โอเค เสร็จปุ๊บ มี จี้อย่างนี้ โอเค เข้าใจละ เพิ่มโอกาสทน เพิ่มอัตราการทน double ย้ายครับ เดี๋ยวเราจะมาย้ายตรงนี้ก่อน เสร็จปุ๊บ สร้างครับ โอเค สร้างอะไรมาตามความสามารถพิเศษ buff อัปเกรดสูงสุด เราจะวางตรงนี้ เสร็จปุ๊บ เราจะมาตรงนี้แทนกันดีกว่า เราจะรู้สึก เดี๋ยวเราจะยังไม่ตกพื้นที่ตัวเองก่อนดีกว่า โอเค น่าจะจบ turn แล้ว โอเค จบ turn ครับผม ต่อไปตาของหนูเอ้ย เขาเลือกเป็นโอกาส 95% ขังคุก victory ก็คือแบบจะไม่ให้ฝ่ายตรงข้าม victory ทันทีเลย ก็น่ากลัวพอใช้ได้นะครับผม ส่วนจี้เครื่องรางผมก็จะใส่เป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ ก็จี้เครื่องรางที่ผมใส่คือ 1 หมวกกำแพงเหล็กออฟป้องกัน 2 เจ็ตแพ็ค double wing ออฟสร้างคุกกี้ 3 พุ่งขนาดอุณหแม่นยำออฟตัดนางฟ้า และ 4 อุปกรณ์กินแบบ super dimension นะครับผม อ๋อ นี่ อ๋อ พื้นที่ปฏิบัติการเจอแล้ว อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มีหน้าล่ะ นี่ไง มีรูปปฏิบัติการละ เฮ้ย แต่ว่า เราเล่นลมได้นะ เอาจริงๆ ถามว่าทำไมผมพูดอย่างนี้ถึงทำไมผมถึงว่าทำไมถึงเล่นล้มได้ คือมันอย่างนี้มา ถ้าเกิดเราแบบไอเนี่ยมันทำลายละ เนี่ย มันทำลายทิ้งพวงมาลัยของหนูเอื้อย ย้าย มาตรงนี้ด้วย ดูไม่เข้าหรอก <laughs> เสร็จปุ๊บ เราจะทอย 12 ครับ โอเค เราจะทอย 12 ไปเรื่อยๆก่อน เก็บมาสร้างครับ เราจะมาตรงนี้กันก่อน เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะ เราวิกไม่ได้ด้วยไงประเด็นแม่งจะยากตรงนี้ <laughs> น่าจะ hardcore โอเค มาตรงนี้ครับ สร้างครับ ทอย2ครับ โอเค เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะ คือง่ายๆ เราต้องแบบ ขอมาตรงนี้ก่อนเลย คือผมวัดดวงเลย มา เอาสิ ยอมติดคุกอ่ะ มา อ๋อ เป็น โอ้โห การขังคุกหนีแบบปกติด้วย จะทำอะไรจ๊ะ เสร็จปุ๊บ รู้สึก น่าจะยังไม่ recharge มั้ง จำไม่ผิด ยังไม่ recharge ทอย 12 ครับ น่าจะออก9กูว่าแหละ <laughs> น่าจะออก9 เอาละ ซื้อครับ ชึบ ชึบ มาตรงนี้ ชึบ เราก็มาตรงนี้ เราจะมาซื้อต่อเลย ชึบ ไอ้ทารุมีออก ไม่เป็นไร ซื้อครับ ซื้อ โอเค จบ turn ซื้อ โอ้โห ไอ้หนูยิ้มแม่งก็เชี่ยจริงๆ หนูเอื้อยเนี่ย โอ้ คือหนูเอื้อยอะผมพอรู้แล้ว มันต้องแบบมี combo ป้ายสีอะถ้ามี combo ป้ายสีแม่งจะน่ากลัวจริง อันนี้ผมไม่มีด้วยไง อ๋อ ขโมย stack อย่างนี้เลย อ๋อ โอเค แล้วพื้นที่ปฏิบัติการกูเงียบกริบไอสัตว์ <laughs> พื้นที่ปฏิบัติการ อ๋อ โผล่มาแล้ว 4ครับ โอเค สร้าง แล้วเรามาตรงนี้ เสร็จปุ๊บ พอเรามาตรงนี้ปุ๊บ ตกพื้นที่ปฏิบัติการ ที่ปืนหมัดหน้าหลัง เอา เอ้ย เอาว่ะ ปืนหมัดหน้าหลัง 12นี่ครับพ่อ เดี๋ยวเรา102เหรอ อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เฮ้ย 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 เคี้ยโกงอยู่นะเว้ย โกงอยู่นะ โกงอยู่นะ เดี๋ยว ผมพอมีเทคนิคการเล่นอยู่แล้ว ผมจะสร้างหลุมดำไว้ตรงนี้ ทอย 12 ครับ มันจำกัดได้แค่ครั้งเดียวถ้าจำไม่ผิด ใช่ มันจำกัดแค่ครั้งเดียว โอเค เอาละแล้วก็เราจะวางหมูดองไว้ตรงนี้ เสร็จปุ๊บเราจะทอย ผมกด ด้านหน้าทอย6ครับ6หรือ5ก็ได้ สวย แล้วก็เตะหนึ่งทีนั่นแหละหมวกป้องกันหาย เอ้ยอย่าไอ้อย่า วิเหี้ยชอบอยู่แล้วเว้ย มันสามารถคุม control ได้เอาเวแล้ว เอ้ยทาสี2 turn ไอ้เหี้ยโคตรเกลียดอะแม่งเกลียดตรงทาสีอะแบบ ก็จะเกลียนอยู่นะผมชอบอยู่เกลียนดี เอาว่ะ recharge อีกไอสัตว์เอ้ย เล่นยากเลยถ้า recharge เนี่ยโอ้ยตาย ไปไหน โอ้ยพื้นที่ปฏิบัติการออโผล่มากูโดนดูดอีก โอ้โห แต่ผมชอบนะ เดี๋ยว ยอมล้มก่อนว่ะใช้ได้ แต่ว่ามันนี่มันแบบ คือตอนแรกผมนึกว่ามันจะแบบออกไม่ค่อยดีถือว่าผมว่า part ที่2โหแต่ก็ได้พี่ติดใจแล้วกูโอ้ยจะดูจี้โอ้โหจะจี้ฮะมึงปิดโอ้โหรองเท้ากับดักอันนี้แหละที่เป็นจี้ของน้องตัวนี้ของน้องฮันชรยองนะครับผมเป็นจี้ของน้องเลยโดยเฉพาะเอาละมามึงสร้างมา แล้วมึงสร้างมึงก็ผุดดีชิบหาย ผมว่าผมน่าจะใส่ ลด stack ฝ่ายตรงข้ามทิ้งด้วยโอ้โห น่าจะใส่แบบพวกโดนก๊อปปี้มานิดนึงอะแม่งจะ work อย่างเช่นผมเปลี่ยนเอา โอ้โหมึงผุดดีมากจริง ผุดดีมาก2ครับ เอาละตาเราละยกเว้นข้ามทาง1ครั้ง ซื้อต่อครับ ออย2ทีนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ตรงนี้แล้วกันนะ เรามาตรงนี้ครับเสร็จปุ๊บ จ่ายไป ซื้อครับ ซื้อเสร็จปุ๊บเราจะวางไว้ตรงนี้แล้วก็เราจะ มาตรง นี้ แล้วก็เรามาตรงนี้ น่าจะได้ โอเค ออย2ทีนึง แล้วเราก็จะมาวนมาตรงนี้แทน เราจะมาวนตรง ไป สวยเอาสิซื้อ 3M จ่ายไป ซื้อครับ4เฮียแพงชิบหายเลยวะโอ้2เนี่ยคือผมว่า ผมพอรู้แล้วว่าจะใส่อะไรคือผมจะใส่เป็น มันออกดีเวอร์ไปปะเอาจริงๆออกดีกว่าชาวบ้านอีก เนี่ยนะออกดีเวอร์ออกดีกว่าชาวบ้านอีกทีของงูนี่เงียบกิ๊บเลย ถอยอะไรจ้าถอยอะไรจ้าถอยอะไรจ้าถอย9เอ้ยเอ้ยเออเล่นเกาะเหรอ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวมากับดักสปริงอีก วางเหรอทอย12ไม่ได้ ทอย4ครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ไม่มีนะโอเคหมดแล้วนะ เอาละพันมาเลฟอเรียหมดละ9พื้นที่ปฏิบัติการไม่โผล่มาด้วย12ครับ ใน9เจริญพ่อคุณ ยึดพื้นที่เราจะยึดตรงนี้กันก่อน ผมจะ ยังไม่ตัดดักไอออนผมจะนี่ก่อนเดี๋ยว ต้องเล่นใจเย็นก่อนเชี่ยแม่งดักเหมือนจะอวยดักไดออนด้วยนะดูสภาพเนี่ย เหมือนจะอวยด้วย เลือกพื้นที่ไปไหน12ครับ จิวได้9กูดอยได้9มาหลายรอบแล้วเพื่อนเอ้ยเอาจริงๆ สร้างครับมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเราจะ ผมขอมาตรงนี้ก่อน แป๊บนึง โอเคเสร็จปุ๊บเลือกพื้นที่ที่จะไป เอาล่ะ เนี่ยโอ้โหกวนส้นตีนมากเลยโอ้ยเมล็ดพันธุ์แม่ง ผมว่าเดี๋ยวต้องมีกับดักสปริงแล้วจริงๆผมตาสุดท้ายของจริงเดี๋ยวเราเจอกับดักซิกนะครับผมซึ่งดักซิกมันโอเคดักซิกไม่ก็เฮียอยู่แล้วนะครับผมดักก็ดักสมชื่อเลยนะครับผมโอเคมาเราจะทอยดับเบิล6ไป ถามว่าเดี๋ยวเราจะสู้ดักซิกได้ไหมมันก็พอนิดนึงนะเอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดแบบ เกมอวยเรานะ <laughs> ถ้าเกมเขาอวยเรา เสร็จปุ๊บทอย3ครับ3 5ได้โอเคสวย เอาละ ชึบไม่โผล่มาเงียบกิ๊บจบ turn นะครับผมมาดูจี้ของดักซิกนะครับผมจี้ดักซิกก็คือ1ใส่หมวกแบ็กอิดิชั่นออฟตัดของฟ้า2อุคอนแข่งซูเปอร์ไดเมนชั่นออฟซันเดมา3ต้นก๊อปปี้ราชาบริจาคออฟหอกเกาะและ4เจ็ตแพดโลออฟตัดของฟ้านะครับผม นี่ไงพื้นที่ปฏิบัติการของเรามาแล้วเอาดิมึงซื้อ เจ็ตแพดโลออกไปไหนมึงไม่มีป้ายสีอาเซฟมึงไม่มีป้ายสี ซื้ออะไรอีกจ้าซื้ออีกครับมึงซื้อมึงยิ่งซื้อกูยิ่งผุดอ่ะมึงยิ่งซื้อกูยิ่งผุดอ่ะเอาดิ12ครับมา เป็นตัวละครที่ถือว่าผมมันเกลียดดีวะเอาจริงทอย10ครับกูทอยตกพื้นที่ปฏิบัติการอ่ะเอาสิยะทอยตกครับได้คางคุกอ้าว แม่ เหี้ยว่าเล่นสายล้มได้นะจริงๆ คือถามว่าเล่นล้มยังไง มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดผมมาตรงเนี้ยใช่ไหมแล้วเราหยอดซิด จบเนี่ยเรามาหยอดซิดอะ โดนเอา ไอ้เหี้ยเล่นได้เล่นได้หนุกอยู่ ไอ้เหี้ยโกงอยู่นะไอ้พื้นที่ปฏิบัติการของอีฮันชัยยองอะ เชี่ยโกงอยู่ triple victory ครับ จะไปไหนซิดคิดดีๆนะซิด มึงคิดดีๆนะเว้ย เช็คแผ่นโล่ออกครับ แต่ว่า แปลนเขาก็ ออกไปที่เรียบร้อยอ๋อ แล้วถ้าเกิดโดนไฟตัด จะไม่นับเป็นพื้นที่ victory อย่างนี้นี่เองอ่ะสมมุติถ้าผมตัดตรงที่ซิดยืนอยู่นะ อ่ะผมตัดตรงที่ซิดยืนอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวผมตัดตรงนี้ปุ๊บใช่ปะ ชึบ ผลักหน้าหลัง พื้นที่นั้นจะไม่สามารถใช้เป็นพื้นที่ victory ไอ้เหี้ยโกงเกิน ไอ้เหี้ยจริงๆโกง โกงอยู่12ครับ double 4ได้หมดไอ้เหี้ยโกงอยู่ผมชอบ เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ยไม่เลวนะเว้ยตัวนี้7ครับ เอาว่ะ เหี้ยโกงแบบถามว่า ถ้าเกิดผมเจอตัวเนี้ย ผมเล่นล้มอะได้แต่ถ้าเจอตัวเนี้ยเล่นวิกมึงซวยอะกูพูดเลยคือผมพูดได้ว่าซวยอะซวยหนักๆด้วยซวยแบบซวยโคตรๆอะ โอ้ ไม่เลวผมว่าไม่เลวตัวนี้ ถือว่าแจ่มอยู่พอใช้ได้เลยในสถานการณ์รวมนะคือแบบว่า เป็นตัวที่ดีมากอ่ะดีจริงดีจริงถ้าเล่นล้มนะผมพูดได้เลยผมเปลี่ยนกับดักสปริงอ่ะไอ้กับดักสปายเป็น ถุงมือไททัน และรอให้ได้แบบว่าได้หยอดอ่ะถ้าได้หยอดก็คือแบบมึงไม่ต้องพูดอ่ะมึงเตรียมตัวตายอ่ะแล้วก็ใส่กันวิกนิดนึงอ่ะแบบโอ้โหบอกเลยว่าเล่นมันนะครับผม ดูจากสภาพรวมแล้วผมรู้สึกว่าเราสามารถเล่นล้มได้อยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ผมว่าน่าจะหอมปากหอมคอกันแล้วผมรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่ เกรียนพอในระดับหนึ่งนะครับผมเล่นได้ถือว่ามัน ถ้าเกิดผมได้แปลงทาสีเมื่อไหร่แล้วก็ มันกว่านี้ตั้งเยอะเลยนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้ากันนะจ๊ะเดี๋ยวจะเล่นกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย